งั้นถามถึงงานวันนี้ก่อนเลย
นะครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับก็ จริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจัดให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันอำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็ ไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆแบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยเป็น
อืม <laughs> เราแล้วพี่ถามผมตอบไม่ได้
<laughs>
<laughs> ก็ HOMETOWN จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมโอเคอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็ มันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกัน
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนในแบบ
ผมว่าก็ คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเองซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง
อ่า
ผมอยากใส่ความที่ มันเป็นความเป็นไทยที่ คนไทยเขาเห็นจริงๆไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับผมคือผมก็เลยแบบไม่ได้เลือกที่จะไป แบบว่าทำอะไรในที่ที่แบบ มันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้วผมแค่จะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทย
แขกบางคนก็บอกว่ายกระดับกระแสยกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้เป็นเกียรตินะขอบคุณมากผมไม่อะจริงๆผมก็มันก็ผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็ เดี๋ยวนี้จริงๆ T-pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าหนังไทยหรือว่าดราม่าไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกหมดแล้วเนาะซึ่ง ผมก็แค่ ไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมครับผมแค่ทำในหน้าที่ของผมเท่านั้น
มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบบมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
อื
สำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ม ครับผม มัน challenge ที่ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไงการโปรโมทที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงแล้วก็ แบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือ แบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมันยากนิดนึงครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยผมก็แบบเพื่อนผมไทแทนเนี่ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็ พอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงผมก็เลย ลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคยก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดูอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับ หลายๆสิ่งหลายๆความสนุกที่เราเอามาให้ครับผม
การเลือกศิลปิน
สำหรับแบมคำว่า T-Pop อะมันมีความหมายอะไร
T-pop เหรอครับ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
แต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-Pop
อ๋อนี่ผมเพิ่ง
เออ
debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อ้าวเหรอ
เราเป็นศิลปินใหม่ T-Pop นะคะ
ผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เออเป็นน้องใหม่ T-Pop เขาเป็นน้องใหม่ T-Pop
เออ เอออาจจะ ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่รู้สิผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือผมรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันก็เป็นแค่ music นะครับผมคือทุกคนก็สามารถ
อืม
enjoy กับดนตรีได้มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็ happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟังและเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
ผมก็ happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ย
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจฟทั้งธามไททั้งอิง
ครับผม เอาจริงๆก็ทุกคน chill ครับผม happy มากๆครับผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบ เราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบเออพี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมและทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยครับผมผมก็ happy ครับ
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรอย่างคนแรกทำไทย
ผมรู้สึกว่า ทำใจ จริงๆสามคนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมากและผมชอบที่เขาเป็น
อ่า อืม
artist จริงๆครับผมคือแต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า
อืม
คือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเองเราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมก็เลยแบบ คือพูดง่ายๆผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้น
อืมแต่ทำไทยเป็นพิเศษนะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดุป้า เขากวนตีน
โอ้
แต่ผมรักเขามาก
เออ
เออคือ ผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับผมมันก็อย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ดูสนิทกันง่าย
คือ รู้สึกเหมือนเป็น พี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะครับ
อ่า
เข้าหากัน
ถามถึงเพลง title ของ Wondering ได้นิชามาเป็นนาง
Wondering
MV ด้วย
ครับผมจริง Wondering ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่า แสดงถึงความเป็นผมได้จริง ๆ แบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะทำสีผมแบบ สีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมรอบนี้ผมอยากแต่ว่าเป็นตัวเองจริงๆไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่ผมใส่เสื้ออะไร ผมทำผมสีไหน ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงๆคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่าแบบทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อ่า
แล้วก็เป็นแค่ เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริง ๆ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้และก็ relate ได้ครับผม แล้วก็ไอ้จริงๆได้พี่นิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่า ทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผมแล้วก็
แต่ว่ามีคนอยากเห็นร่างเต็มไปหมด
โอ
เออสิ่งร่างนิ้ชากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เอออยากเป็นนิชา
โอ้
ยังไง
สู้ๆนะครับพี่นิชา
โอ้ เอาอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จะยังไง
ใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู MV
เดี๋ยวใจให้คนดู
โมแม่โมแฟนไงต้องเก็บแฟน
โปรแม่โปรแฟนโปรพี่
เอ
ทีมแฟนกับทีมแม่กับทีมแม่ต้องยังไง
สาว
โอเคก็อยากจะบอกว่า ผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่เหรอ
อ
ผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้าทุกคนโอเค
เออ
มันก็อาจจะ lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละครก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็ จริงๆผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับผม
หัวใจหัวใจโปแม่โปแฟนจะแบบ
ใช่ไหม
ไอ้นี่ไหมคะ
ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุ17เนาะ อีก2 ปีผม30แล้ว แล้วผมก็ไม่อยากอยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า ทำไงได้อะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมี คนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง ถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะหนึ่ง
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้นะ
อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออคอนเสิร์ตเลย
โอเค
ก็
ก็งานวัดใหญ่
เราจะได้เห็นอะไร
งานวัดเลยเหรอ
ๆโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
spoil นิดนึง spoil นิดนึง spoil นิดนึงเออ spoil นิดนึง
spoil นิดนึง
เกณฑ์ยังไงงานยังไง
อันนั้นไม่ใช่ spoil นี่เขาเรียกบอกเลยนะ นิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย จะมี คนมา จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
มา ตัดชุดให้ผมโชว์
อ๋อ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูว่าเป็นใคร
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้คือแบบ
มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอก
งั้นฉะนั้นตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
คาถากดบัตรโอ้ยยังไงอ่ะ
เออให้ได้ก่อน
ก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะ
โอ้ย ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไม่โอเคผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับผมซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ย เป็นคน ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
อีก15 นาทีแล้วป่ะ
อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในพร้อมกัน
โอเคครับแบมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมช่วง Red Carpet สุดพิเศษลำดับต่อไปในขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ฮอลล์ของงาน
เอาแบมถ่าย เอาแบมถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
BamBam
แบมระวังลูก
Homecoming Party นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกสนานกันต่อกับด้านในนะครับเรียนเชิญเข้าด้านในได้เลยนะครับอีเวนต์ของเรากับ Homecoming Party กำลังจะเริ่มแล้วในอีกไม่ช้านี้ครับแล้วเจอกันด้านในครับ
แบม แบมฝั่งนู้นด้วยแบมฝั่งนู้น
มากครับ
พี่แบมคะตรงกลางหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เจอกัน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันแบมลูก
โอ้